เราคักเราคัก จักว่าเราคักบ่จ้ะเอาดูดูดูเห็บจังโอ้
ไอ้ดบ
ไปนั่งนั่งอยู่นี่โอ้โอ้ ไปปลดเกิบงามไปก่อนไปเกิบสิขี้ไล่นะพวกเนี้ย งอกบ่ได้เกิบนะห่าน นะ เดี๋ยวดิ เฮ็ดได้เฮ็ดได้ เฮ็ดได้เฮ็ดได้ งามแท้ งามแท้เฮ้ย สบายดี ป้าลุง นะ
ป้าดู
ป้าลุง เบิ่งเสือนะ ไม่ใบซื้อมาแต่เสนี่ บอก
จากมาแต่งก็จะคืนนี่ได้ผนาใส่นี่ได้เสืออีบิว
เพิ่นนั่นแหละ
วันชู
มีคนฝากมาให้นะชุดนี้นะ
ใช่เขา จะเริ่มมาน้ำได้
น้ำใช้นะ
นั่นใช่ประตูเมื่อไหร่ลูก
เอาเมื่อแต่เช้าเพิ่นได้หรอก
ไอ้ที่เรื่องใช่ไหม
บ่ลืมเนาะเก่งนะ
อาทิตย์ก็นั่งนอกไม่มีน้ำมันเลย รับประกันแล้วอะไรมันเนี่ย
แน่นอนไอ้ทิศนะ นางนอกเมื่อเดือนปั๊บกับเมื่อนะแม่เราแล้วไอ้ทิศนะ
ตัวหนังนอกเลยตัวหนังนอกเลย
อืม
นางแล้วมึงบุกพันเหรอ
<laughs> เมื่อเช้านี้มันหนาว <laughs> เมื่อกี้รู้จักเลย เพราะเขาว่าอัน เฮ็ดเอาเพิ่นอยากช้อนเสืออันช้อนแขนเพิ่นนะเพราะว่าหนาวไอ้นะเขาบ่ได้หนาวเพิ่นว่าเด้ แต่เบิ่งข้างจ
แต่บุนาว
นเละได้วิวเว้ย
กระยะนี่ก็มาตันอยู่นี่แหละกระยะนี่ก็
ไป
ใส่ดอใส่นอ
อืม
ใส่นอ ใส่บิวใส่บิว ใส่บิวอ้ายนะทิศ อ้ายยังบ่ออกมาบ่เบิ่งเบิ่ง ว่าไอทิศอยู่มุมใดอยู่แจใดเนาะไอทิศนี่ หมู่คือออกมาแหละไอทิศคือบอก
อยู่เจ๊ถามนี่แหละมันเคยอยู่แต่เก่า
อัน อยู่แจอันนี้
เออเจ๊รถในบางรถนี่
เออมื้อนั้นเฮาก็เอาอยู่นี่แหละ
อืม
พูดพูดพูดยังมาได้ยังมาได้ พูดพูดพูด
อ้าว
หิวถุงเหลืองๆนะ เอาถุงเหลืองๆมาใช่นะอ้าเห็นเพิ่นยกมือกระเดกระเด บ่แม่นเนาะตัวสิหิว
หลานอย่างมา
แม่ตัว
อืม
นะ
อยู่หากออกวะ
แม่ตัว
นางตกรถตรงนั้นนะฮะ
เดี๋ยวจบเลย นี่เลยมือออกเลย
เว้ย ห้องมันยังมันเห็นแล้ว
อ้ายจนยกอ้ายยกมือใส่เลย ระวังรถเด้อลูก
อย่าบังเด้อเด้อชิด
รถ
เพิ่มความเด้อ
รถก่อนเด้อ
เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาเบิ่งซ้ายเบิ่งขวา รถรถ มันก็บ่ข้ามได้พร้อมครูเพิ่นน่ะเนาะ ຄຳຄູເພິ່ນສົ່ງລູກສິດມັນກໍບໍ່ຂ້າມເລີຍ.
ເຊີລິນເດລຕ້າເມືອແລ້ວ.
ເມືອແລ້ວ.
ເມືອແລ້ວ ເມືອຫຼັງລູກ.
ເຊີລິນເດລຕ້າ.
ນ້ອງເຊີລິນໄອຕ້າ ເຊີລິນໄອຕ້າເມືອແລ້ວ.
ມັນກໍຈອດຢູ່ກາງທາງ.
ບໍ່ໄດ້ ອານົນກັນນະ ອານົນກໍເມືອແລ້ວ. ອານົນກໍເມືອແລ້ວ.
ນາງ ຫົວເຈົ້າຈະອອກເລີຍລູກ ລົດເດ້.
ຢ່າເອົາ ຢ່າໄດ້ອອກໄປແລ້ວມືນະລູກ.
ແມ່ນະ.
ມາເລີຍ ມາເລີຍ.
ຂຶ້ນມາ ມາເລີຍ.
ທາງຫຼັງ ທາງຫຼັງ
ຂຶ້ນແມ່ ຂຶ້ນລູກລະ.
ທາງຫຼັງ ໄອ້ທິດພຸ້ນ ໂດດນັ່ງຫຼັງ.
ນາງ
ເອົາຂຶ້ນລູກ.
ຮັລໂຫຼ.
ເຫັນບໍ່ ຮັລໂຫຼ ຮັລເລໄດ້ເນາະລູກ. ໂຕນັ່ງທາງຫຼັງນະເນາະວິວ. ແວັບເທົ່ານັ້ນ.
ຈອດມານັ່ງມີໝາດນີ້.
ຈອດ ຈອດ.
ຈອດ ຈອດ. ຊື່ຫຍັງ?
ກໍຊື່
ຊື່ຫຍັງ? ຄິດຢູ່ຕິ? ຄິດໄດ້ເນາະ ຄິດໄດ້ວ່າຊື່ຫຍັງເນາະ. ເອີ
ຈອດ
ຈອດ.
ໄປກັນເລີຍ
ໄປກັນເລີຍ. ຢ່າພາກວ່ານະ ຖາມນ້ອງກ່ອນ. ເຮີ້ຍ ອຸ້ຍຕາຍ. ເອົາ ປິດປະຕູ ປິດປະຕູ. ຫວຽດ ຫວຽດເຈີກັນ ຫວຽດເຈີກັນ ຫວຽດເຈີກັນ. ເປີດ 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 ນຳຫຼັງປາດຽວເຂົາເລີຍ. ເອົາຫຍັງ ຢ່າເອົາຫຼາຍເດີ ແມ່ໃບໃຫ້ເດ້. ຢ່າກິນຫຼາຍ ອັນລູກ ອັນນີ້ມັນຫວານເດ້. ກິນອີກແລ້ວ ກິນອີກແລ້ວ ມັນຫວານ. ຄືບໍ່ກິນຢ່າງອື່ນ ກິນແນວມັນມີປະໂຫຍດນະນະ. ໄປ ຍ່າງໄປ ຍ່າງໄປຫາ ໄອ້ທິດ ໄອ້ທິດ ເອົາຍ່າງ. ກິນອະໄລໄມ່ມີປະໂຫຍດ. ກອງເຂົ້າຍັງຕຸ ມີດຳບໍ່ມີ. ເຈົ້າຊິເອົາຫຍັງລູກ? ຫື? ຫາປາກະປ໋ອງ. ເອົາໄໝ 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 ເອົາໄໝລູກ? ເອົານົມເອົາຫຍັງ? ເອົານົມບຳລຸງສະໝອງ. ພຸ້ນ. ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ.
นึก I'm sorry นะแม่ Sorry ข้างนอกนะ
แล้วแต่ เอา
บอกอยาก
เอา โอ้ยมันกระบุบกระบับ
ยัง
หยัง มันกระบุบกระบับโพดเลย
ไม่ได้หมดนี่ผมเนาะ
แทน
แทน
ให้พาเบาดิ
ทางกันย่อยโอ้ยลูกเอ้ย
ฮะ
ยังไม่แห้ง
ยังไม่เห็น มันคืออะไร เออยังไม่เห็นเอามาแต่ใส่วะอันนี้ ฮะให้สอนนะ อยู่โรงเรียนเพิ่นเว้าบ่ลูก
ยังไม่แห้ง
เอาเจ้าเอาวะเจ้าไม่ใช่จ้ะ หมู่จะบอกบ่ หมู่จะบอกบ่ยังไม่เห็นนะ กับงัวข้าวนะ <laughs> งัวข้าวอ่ะ ว่าบ่ถือ
เพิ่นสิว่างัวดำเพิ่นจะเอาแปลงัวขาวว่าขาวเพราะเราเป็นขาวข้าว
เนี่ย
ข้าว
อยาก
งัวข้าว
แม่นอยากชนะหมู่จัก
ข้าวสิ
งัวข้าวเพิ่นว่า
ไอศกรีม
ชิคเก้น
คืออะไร อุ้ยเลียคักแท้มือน่ะเอี้ย
เสียเสีย
เจ็บคือนัวนี่ เจ็บ
ไอศกรีม
เจ็บเล็กน้อยกินเนาะโอ้ กินไปไปสั่นก็ได้
แม่นยังตัวนี้นะ
ไอศกรีม
ไอศครีม
ยังไม่
ฮะ
แม่อันนี้เป็นตะกินอยู่มั้ง
ไอศครีม มันแซ่บบ่บิว
เป็นตายหรอกอันนี้บ่ชอบ
เด็กน้อยเขาละมักเนาะมาหาไปสิเนาะ กินเป็นเขา ไล่หากันมาเท่านี้ เอาเมื่อเลย ไอศครีม
เรียกไม่หมดมัน
เบิ่งมาบิว
ปิดไปทางนั้นปิดไปทางนั้น
เบิ่งฮัลโหล
ทางนั้น
มันเป็นอะไรบิวแซ่บปะ หอมปะ ให้กันชิมบ่นะบ่ชิมดิ กินหลายเด้อเป็นหวัดได้ลูกเอ้ยยามหนาวใช่ บ่ย่านบ่เป็นหวัด
อย่างนี้ยังกินยาได้กินนี่
มันก็หอมอยู่ได้เนาะ
หอม ห่อหนึ่งมีสามอันแล้วนะ แต่ในแบบมันบ่เปื้อนบ่เปื้อน มันชื่อแต่ก้ามันเอาแบบปลาแรมมันเปื้อน
เห็ดเละๆดิเปื้อนเสื้อแม่ใบให้หัว เมื่อกี้นี่แม่อ้วนเพิ่งปั๊มน้องเจนนี่กินยา หัวห้อน
มันว่ากับปั๊มน้องบิวเลยกินจะได้มันขนมละ
เอ้ย เอาให้มันกินนะมันเห็ดคือกลืนเด้อตัวเห็ด มันก็เห็ดเชื้ออยู่เพราะนั่นพอเฮาอันเอากระดาษทิชชู่ออกมันพูดออกมา
ไม่ใช่ถกเนื้อเมียนะ
เออโอ้ใช่ไหมมัน เห็ดคือเพิ่นกินนี่ได้เห็ดแบบเชยคือปากเป่าอยู่ได้ เออพอเฮาเอากระดาษออกรถปูดออกมาเบิดได้ โอ้ฉลาดว่ะเออตัวละโอ้กินง่ายกินง่ายแต่ว่า บ่แล้วบ่แล้วอ่ะพอเอากระดาษออกรถปวดออกมาเบิด <laughs> ตอนแรกเห็ดคือกลืนนะในปากก็คือบ่ได้มีหรอก
หัวดีแต่น้อย
เออตั้งฉลาดได้ ตอนแรกตัวโอ้ง่ายง่ายง่ายว่ะมันรู้จักกลืนแน่เนาะว่ะ แต่พอน่ะปวดออกมาเบิด เดี๋ยวพ่อเพิ่นจะเห็ดนิ่งอยู่แล้วเดี๋ยวเบิ่งเห็ดนิ่งอยู่
นางนอกในลูกช่วงนั้นล่มแล้ว
กินลายหัวห่อนเด้อ
กินบัดนี้ยาอะไรลูก
เอาไว้กินมื้ออื่น ไปกินมื้ออื่นอีก ไปมันละ เฮ้ย เบิกอาทิตย์นะ
อยากกินส่วนเมื่อเบี้ยไปกินน้ำมีเนาะ
เบิดเจอเบิดเจออยู่ข้าวมันไก่นะพอกินอยู่แต่อย่างอื่นนะบ่แซ่บตัว
นั่นเมียบุอยากได้เบียร์เสียใช่ไหมเมีย
อาทิตย์
น่า
ผมยาวนะ คนเฮาก็มักนั่งหลัง โอ้ยสะ เบิดเจอเบิดเจออยู่ทางหลัง
เจ็ดมาแต่เก่า
<laughs> ผู้เฒ่าได้มันหนาวใช่ไหมติ มันหนาวแห้งสิแล้วหนูบ่อยากนั่งมันจะบ่นั่งหลัง
ถ่ายคลิปอาทิตย์ อาทิตย์
เบิดเจอเบิดเจออยู่ผู้เดียว นั่ง เยอะจนหนาเหี่ยว <laughs> น้องอยู่ผิดเลย เยอะหนาจนเหี่ยว ขัดกันเฉยลมเป่าผมเท่นะ
มึงนี่กี่ตม
ฮอดบ้านแล้ว
เฮ็ดขี้ตมอยู่หั่นน่ะ
ลูกชีติดอัน
ลุงเจ้าเล่นขี้ตม
ปูนใช่น้ำท่านแห้ง
ให้กว่าขี้ตมนี่นะ
แล้วว่าอันกองนี่กองสุดท้ายแล้วว่ากองอันกองพิเศษแล้วว่า
ตึงยึงอยู่เห็นแล้วเต้
เนาะเราเฮ็ด ฮอดเฮือนแล้วจ้า
เคยมานั่งอยู่แล้ว เคยมานั่งอยู่แล้ว
บ่ฮับ เฮาก็ลงเองเนาะวิวเนาะ ยากจังเนาะ ยัง มา โอ้โห ตื่นเลย แม่เอาน้องได้ลูก ไปจอบเบิ่งไป เพิ่นเฮ็ดหยังนะ
นี่ยังนะไปตอบ
จอบเอา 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 ลุงเฮ็ดหยังนะ เฮ้ย ไปสิอันนั้น เอากระเป๋านี่นักเรียนนะ เอาหัวพายป่ะจ๊ะ เอาพายแล้วมันจะคือนักเรียน เอาฉางนี้
โอ้ยเนี่ย
จักน้อย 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 เอา หิวเอาขนมกัน
เอาเมื่อเอง แม่
<laughs> เอาตัวว่ามาว่ะ <laughs> เฮ็ดน้องห้องนะ ได้ยินบ่ อย่าตีแม่ก็เจ็บเด้ ทิ่มใส่ขยะพู
มันก็เจ็บ
กระป๋องนะ
ไปเมื่อ
เออ
เจ็บบ่เจ้า
มันหนวดเอ้ย
เอามาแม่เจียว
เมียงลูก เมียงนะ ไปจอดรถ ไปจอดรถ เอาไปจอดรถอยู่ ไปจอดรถพุ่น ห้องหาเรายังนะ เราจอดรถอยู่ ห่านน้องห้องกูกวก เออ นี่ตัวปัดเพิ่น เจนนี่เบิ่ง <laughs> เบิ่งช่าง ตรงนี้ลงเห็ดขี้ตม เห็นบ่ คักบ่ คักติ คักบ่เจ้า หืม คักบ่ เล่นขี้ตมนะ บ่คักบ่ ถามเราดู เราคักบ่ เราคัก เราคัก จักว่าเราคักบ่จ๊ะ เอาดู ดู ดู เห็นจัง โอ้ ไปนั่งอยู่นี่ โอ้ โอ้ ไปเบิ่งแม่ไปเอาอันก่อน ไปเอาค่ะ ไปเอาอันไข่ไก่ก่อน เอาบ่ไข่นะ เฮ็ดข้าวผัด บอกเจ้าเงินอันเอาไข่ให้แผงหนึ่งไว้ เอาไข่แผงหนึ่ง หืม ไข่แผงหนึ่ง ไข่แผงหนึ่ง ใส่เด้ คือได้ยินเสียงคนเมื่อกี้นี่ กิ๊กกัก กิ๊กกัก เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าทำอะไร เจ้าทำอะไร ทิศทิศ เอา เอา
น้องเพลงอยู่ใส่เนาะ
ฮะ
เห็นกันเลย
แต่เพื่อนอยู่ในนั้น
อยู่ในนั้น
ขี่เมื่อฮอดแล้วมาฮับแม่
ขี่มาหอดสบายดีก็ลูก
สบายดียัง อ่ะตัวมาตอนใดคือบ่เห็น ฮะ
เปิดกันมองหน้า
วิววิววิวตกใส่ขี้ตมแล้วฮะ
ลงเดี๋ยวมา
เอาตกใส่ขี้ตมมาฮะ จักเบิ่งบ่เบิ่งก็ย่านเขาโดดขี้ตมอยู่เดือน เออกินนี่เอ้ยล่ม เอ้ยล่มยายกินนี่นะ อย่าเลยลูกปูนมันเปื้อนมันเปื้อนไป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  พากันไปเล่นอยู่เพราะว่ามันเปื้อนได้นี่นะ อ๋อ no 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 ไว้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  ไว้ไว้ มาลูกมา บ่ยอมบัด พิงพิงไปใส่เกิบถ้าอยากย่างไปใส่เกิบไว้ ไปใส่เกิบไว้มันเปื้อนได้ลูก ผู้เกิบอีหลาอยู่ผู้ ไปล่มคือกินนี่ได้ไป มาถงนะไปปลดถงไว้ไป บ่ได้ออกบ่ได้เข้าไปหาน้องบ่ ฮะ บ่ได้เข้าหาน้องบ่ไปปลดเกิบงามไปก่อนไปเกิบสิขี้ไล่นะพวกเนี้ย งอกบ่ได้เกิบนะห่าน เออย่าแล้วย่าแล้วมันมุม มันมุมบ่เล่นบ่เล่นลูกมันมุมมาแม่มาแม่ โอ้ยนี่มีงูได้นะ งูกัดเองงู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  เฮ้ยงู งูพิงงู ไปไปงูงู งูได้
อยู่ในน่ะ
เออไปไปไปงูสิกัดไปลูกไป เออเออเออไปไปไปเข้าไปในน้ำแม่บุญไปแม่บุญมาไป ว้ายเด็กหน่อยเจอขี้ตมไม่เจอ ย่านหัวเสียบลงนี่เด้ พิงกี้กับนางบิว อุ้ยอุ้ยตกขี้ตมเลยเนาะ ไปไปไปพิงพิงพิงไปเบิ่งน้องไปลูกไป บิวบิวอย่าจับมันกัดเลยฮะ หนู เออมันสิกัดมือสองเพิ่นสองคนนะ ว่ายากแท้สองคนนี่
เออลงยังอยู่นะ
มา ขึ้นมาขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมาอุ้ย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  มามา นางพิงขึ้นมา มา นางลิงเต็กจับไปจับขึ้นก็บ่ขึ้น มาเด้อมาเด้อมาเด้อ งูกัดเด้อ เดี๋ยวมันก็สุกกันลงขี้ตม บ่ได้เอาเด็กน้อยลงไปเอานานๆยันอย่าสุกกันไหน สุก
เดินนะ
สุกสุกลงขี้ตมแล้วก็โบกไว้บัดนี้เอาบ่ ฮะ บ่เอาก็ไปเข้าในไปซะ ไปหาน้องไปหาน้องเจนนี่ไป
บอกน้ำ
ไปหาน้องเจนนี่ไป นานนานลงไปยังนานเปื้อนนะ
เดี๋ยวลงว่ะ
โอ้บอกยากสองคนนี่ คือบอกยากแท้สองคนนี่ ตีจักบาทชะบ่ บ่ตีตีได้บ่นี่ ตีได้บ่ บ่ได้ก็ไปซะเข้าในไป เข้าในไปเข้าไปหาน้องไป น้องเจนนี่ปะไปเอาน้องเจนนี่ปะ อยากยัง หื อยากยังนะ ฮะ อยากตกตกยัง ตกขี้ตม อยากตกขี้ตมนะ อยากจก
อยากจก
จกขี้ตมนะ จกนี่ค่ะ
อยากกิน
เดี๋ยวเอาไปใช่ไปเข้าไปกินไป
ไปเลือกเอาแล้วติ
ไม่ได้ยากได้นะไปเข้าไปเลือกไป
L B O
ไปกินนมเปรี้ยวไปเจ้าไป ไปน้องวิวไปกินนมเปรี้ยวไป นมเปรี้ยวไปลูกไป เขาเว้ากันในใดในรถ ฮะ ตกได้ลูกตกได้มือบ่ถึงนะ ตกลงนี่ปากแตกได้ฮะ
ตกจะกินนะ
บอกยากเลย ไม่อ้วนไปป้าแล้วนี่ไม่อ้วนเขาในก็ โนโน่ไปชัง
O No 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 B L B O No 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 B O No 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 no
โอ้โห ไปไม่อ้วนไปก็ได้เถอะเด้อ อ้วนไปป้าคนก็
O L O
โนโน่กินยังนะ ไว้แค่มือนะ ฮะ
กดให้
โอ้ย บ่เข้าบ่เข้าบ่เข้า หัวสิปกนะ ระวังหัวระวังหัวระวังหัวโอ้ย ใส่เกิบแน่ลูก เก็บเอาเก็บเอาไหมเก็บเอาไหม อย่าดึกถิ่มเด้อ ประตูให้แล้วหาก้อนหินเพิ่นนะ แม่ไปมาแล้วบิว ไป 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 พอแล้ว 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 พอ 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 โอ้ย บอกแม่เขามาจัดการก่อน เขาบ่ยอมได้นี่ ไปใส่เกิบแม่บิว แม่บุญเอ้ย มาจัดการแน่ ลูกเจ้าเล่นขี้ตมนี่ มันบ่ยอมได้อีกน้อยๆ นี่ มาแล้วบัดนี้
ของไหวได้นี่นะ
มาแล้ว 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 นั่น มา แม่บุญนามาแล้ว โอเค สำหรับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้สาวทองก็สิจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวทองคือเก่าเด้อ เด็กน้อยสองโตนบ่ยอม อย่ามาโลด มาจัดการโลดนี่นะ เอา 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 ไผบัดนี้ ไผสิแล่นบัดนี้ เอา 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 แม่บุญมาแล้ว เอา ว้าย แม่บุญเอายังมานะ ว้าย เพิ่น เอา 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 เพิ่นสิลีนะแม่อ้วน เอา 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 เอาบัดนี้
แมงนี่
แมงหยัง
แมงหยัง
นั่น
ไป
ไปเข้าในบัดนี้
เข้าใน
อ๋อ บ่ย่าน บ่ย่านนี่ ไป ไปเข้าในไป
ไป
เออ ไปพาน้องเข้าในไปลูก ไป
ไปลูกไป
ไป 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 ไป
เข้าใน เข้าใน ไป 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 ว้าย พิง เบิ่ง เบิ่ง
เบิ่ง นั่น นั่น เอาใช่พอดีนะ
เข้าไปจ้ะ
บอกกับเขาจ้ะ
เออ เออ เออ
เอา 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 เอา
ขี้ตมเถอะเด้อ
เอา เอา โอ้ย
เบิ่ง เบิ่ง
อุ้ย อุ้ย
อย่า
โอ้ย เล็กน้อยนะ
แม่แค่นี้นะ เอาเนี่ย เอา เอา
เดี๋ยวก็จะโดดขี้ตมแล้วเนาะ ไปกินโจ๊ก ไปกินโจ๊ก กินโจ๊ก มันยังเอาหยอกเจ้าเจ้า เออ ใส่ ใส่ ใส่ลังทิ้งหันว่ะ มันยังบอกเจ้า
พ่อลูก พ่อ พ่อนี่ พ่อต้องเอายาเลย พ่อลูก จะอยู่พาน้องดิดแล้วเด้อ มากินโจ๊กอยู่ไหม มากินโจ๊กอยู่ไหม
ไป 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 มาสิกินแทนนี่โจ๊กนะ มากินบ่ มากินชับ กินน้ำหน่อยกว่า
ไม่โอ้เดี๋ยวสิ
แซ่บบ่ อยากชิมเด้ แซ่บ ไป ไปซะ บ่ให้กินก็อย่าดอก แม่อ้วนสิไปหากินมะม่วง ไปละ สบายดีแล้ว สวัสดีเด้อ บ๊ายบาย
สบายดี
สบายดี
ก้มน้ำ
บ๊ายบาย